กับ Philips
สวัสดีครับ
Dryer แปดพันครับซีรีส์เป็นยังไงบ้างกับสำหรับดูแลประผมครับ
ขอขายของก่อนเลยนะฮะก็วันนี้มาเปิดตัว
อ่าครับ
Philips Hair Dryer เอส แปดพัน นะก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของไดร์เป่าผมนะก็สะดวกสบายรวดเร็วนะก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้ทดลองใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆผมรู้สึกว่า ผม happy มากๆกับการแบบว่าสระผมในตอนเช้าเพราะว่าสามารถเป่าได้แห้งได้รวดเร็วแบบ สองถึงสาม นาทีก็ถ้าผมผู้ชายเนี่ยก็สามารถแห้งได้แล้วแล้วก็ยังดูแลเส้นผมของผมก็ เขาบอกว่าผมของคุณเนี่ยจะไม่ชี้ฟูเลยเมื่อใช้ Philips ของเราครับอยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆครับก็อย่างที่บอกนะว่าจะดูเส้นดูแลเส้นผมของเราด้วยไม่ให้แห้งเสียหนังศีรษะของเราไม่แห้งเสีย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ ชอบสระผมบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าผมของตัวเองเนี่ยแห้งเสียครับ
แล้วปกติปกติเราดูแลผมเรายังไง
ฝากด้วยครับ
ยังไงบ้างครับ
บ้าง
ต้องขอเล่าก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างใช้ใช้ผมเนี่ยหนักมากๆในการทำงานก็จะโดนแบบผลิตภัณฑ์แบบแทบทุกวันเลยบางทีแบบหนักบ้างเบาบ้างแต่ผมก็รู้สึกว่าแบบว่าผมก็ต้องแบบว่าหา แชมพูอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าเหมาะกับผมของเราหรือว่าเหมาะกับปัญหาของเรามากจริงๆแล้วก็พยายามแบบว่าเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมอะไรแบบนี้
อืมอย่างตัวนี้มันแตกต่างหรือว่าตอบโจทย์จากรุ่นอื่นๆยังไงบ้างครับเก้า
ผมเชื่อว่าอย่างที่ผมบอกนะผมเชื่อว่าไดร์เป่าผมที่ทุกคนมีเนี่ยก็สะดวกสบายสามารถเป่าให้ผมของตัวเองเนี่ยแห้งได้ไวตามที่ตัวเองเคยใช้แต่ เอส แปดพัน ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ามีน้ำหนักที่เบา แล้วก็กระทัดรัดมีรูปดีไซน์ที่สวยงามมากๆก็ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นข้างๆก็จะเป็นสีแชมเปญครับ
ฝากเลย
ครับ
ฝากหน่อยครับสำหรับ
แฟน
ฝากด้วยนะครับก็ เอส แปดพัน ของเรานะครับ Philips ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยดูแลเส้นผมของทุกคนครับผมฝากด้วยครับ
ล่าสุดไปขึ้นเวทีลิเก
ลิเกมา
มาเป็นไงบ้าง
โอ้โห
ครับ
มีเรื่องเล่าเยอะมากเลยฮะ
เออ
ตื่นเต้นมากๆแต่ตอนที่พี่ๆติดต่อมาบอกว่าอยากให้ผมไปเนี่ย ผมก็ลังเลอยู่นะแต่พอบอกว่าได้ไปคณะพี่แบงค์เนี่ยผมรู้สึกว่าผมตอบเลยเพราะว่าผมเคยทำงานร่วมงานเคยไปออกรายการกับพี่แบงค์มาก่อน แล้วก็ได้เป็นเป็นศิลปินคนเดียวในเทปนั้นที่แบบว่าได้มีโอกาสพูดคุยกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าถูกชะตาด้วยพูดคุยถูกคออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากไป
อืม
อยากไปไปลองลองเรียนรู้กับพี่แกเลย
เขาบอกเราแต่งออกมาแล้วหน้าหวานมาก
น่าหวานมาก ผมยังตกใจเลยไม่รู้ว่าต้องขอบอกกันว่าไม่รู้ว่า ดูดีหรือว่าโดนแกล้ง
เออ
เพราะว่าผมก็เตรียมใจไว้ประมาณหนึ่งแล้วว่าตอนแรกก็จะโดนแกล้งแต่ตอนแรกที่ผมไม่ได้เตรียมตัวเลยคือ ผมคิดว่าเป็นการแบบว่าไปถ่ายรายการเฉยๆไปที่คณะแกแบบว่าตอนช่วงกลางวันหรือว่าแบบว่าช่วงฝึกเรียนอะไรประมาณเนี้ยแต่พอรู้อีกวันก็คือแบบว่าเขาขึ้นป้ายแล้วหน้าวัดว่าจะมีโชว์วันนี้พร้อมกับแบบว่าแขกรับเชิญก็คือเก้านพเก้าก็รู้สึกตกใจนิดนึงก็ขาสั่นขึ้นมาทันทีเลยอ่ะพี่
แล้วเราการร้องการรำลิเกมันยากมากเลยตั้มเราต้องไปฝึกฝนหรืออะไรยังไง
ผมรู้สึกว่ายากนะยากเพราะว่ารู้สึกว่าต้องเป็นคนที่ใจรักมากๆแล้วก็เรียนรู้แบบว่ามาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลยอ่ะเพราะว่าผมก็เห็นในคนในคณะเขาก็จะแบบว่าปั้นตั้งแต่กันแบบตัวเล็กๆเลยแต่ทุกคนที่ในคณะน่ารักมากๆดูแลผมดีมากๆฮะแล้วก็แบบว่าพยายามสอนผมหลายๆอย่างผมก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคณะศรรามน้ำเพชรเนี่ยถึงมีแฟนคลับแล้วก็ถึงมีคนสนับสนุนเยอะมากเพราะว่าผมได้ไปสัมผัสมากับตัวแล้วว่าคณะของพี่ๆเขาเนี่ยน่ารักมากจริงๆไม่ว่าจะทั้งคุณแม่แล้วก็พี่แบงค์เองเขาดูแลผมดีมากๆแล้วก็จัดสถานที่จัดอะไรให้แบบพี่ๆน้องๆแฟนคลับผมได้ดีมากๆเลย
แต่พี่แบงค์บอกว่าแฟนคลับเขาส่วนหนึ่งก็ไปหาเราแล้วนะตอนนี้
ไปหาเออ
เหมือนเราแย่งแม่ยก
เหรอฮะ
เออเราดึงแม่ยกไปแล้วแม่
เข้าไปนะ
รู้สึกดีใจฮะวันนั้นที่ผมได้ไปผมก็ได้ขวัญน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากแฟนคลับพี่ๆของพี่แบงค์ด้วยก็รู้สึกดีใจประทับใจฮะก็มีโอกาสอยากร่วมงานกันอีกครับ
แม่
โอกาสหน้าแสดงว่าถ้ามีอีกติดต่อมาได้เราก็
ติดต่อมาได้เลยครับแต่ของงานไม่ใหญ่มากนะตื่นเต้นมากวันนั้น
เออ อืมต้องไป
ก็พี่คิดดูดิว่าแบบ
ต้อง
ใหญ่กว่างานแฟนมีตผมเองอีกอะที่นั่งอะ
เออ
ใช่ผมแบบว่าตื่นเต้นมากๆเพราะเห็นหน้าเวทีจริง
อย่างอย่างนี้ถ้าพอมันมีดีลมากับพี่แบงค์อีกเราจะต้องไปฝึกลิเกอะไรเพิ่มเติมไหมเพื่อเออเอาใจแม่ยกนะไหนๆเขาก็เออมาเป็น
โอ้น่าจะฝึกเยอะมากเลยเพราะว่าทั้งการเอื้อนการรำอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆพี่แบงค์เขาก็จะมีคนที่เขาแบบว่าเคยเรียนมาก่อนเขาก็จะแบบว่าเขาก็จะรู้มืออยู่แล้ว
เลือดหน่อยสิ อ่า
ต้องเรียนอีกเยอะเลยฮะ
ครับ
ไม่แปลกใจเลยครับว่า
แม่ยกเยอะ
ใช่ครับ
อืม
อ่ะหลังจากนี้เห็นว่าเดี๋ยวต้องบินไปต่างประเทศ
โอ้เอาเป็นว่าอีกสองเดือนข้างหน้าผมว่าผมน่าจะอยู่ต่างประเทศเยอะกว่าอยู่ที่ไทยก็เป็นทริปที่แบบว่าไปเที่ยวกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับทริปยุโรปก็จะมีเยอรมันอิตาลีออสเตรียอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ครับผม
อันนี้คือเป็นช่วงยาวตลอดต่อเนื่องหรือไปแล้วก็กลับมาด้วยเลยหรือไปอยู่
ก็จะมีแบบว่ามันชนกับว่าพรีเซนเตอร์ที่ผมว่าต้องไปดูงานที่เยอรมนีแล้วก็กลับมาประมาณสักสองวันผมก็ต้องบินไปทริปนี้ต่อแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนหน้าประมาณวันที่สิบห้าหรือสิบเก้านี่ผมก็ต้องไปที่ฝรั่งเศส
ครับ
ครับผมก็ก็ยังไงก็ฝากถึงแฟนๆที่อยู่ไทยก็รอผมหน่อยครับ
อยากเห็นว่าเดือนหน้าก็มีทริปกับพีพีด้วย
ใช่ฮะใช่ฮะก็ก็มารอลุ้นกันฮะว่าจะเป็นทริปอะไรครับผมฝากด้วยครับฝาก เก้า พี พี ไว้ด้วยครับ
อืมอ่ะเราเตรียมความตรงความพร้อมอะไรยังไงครับ
ก็ไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเลยก็เตรียมแบบว่าปกติเลยฮะว่าการทำงานว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำงานอะไรแค่นั้นแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ฮะว่าจะไปทำงานอะไร
อืม
แต่รับรองว่าเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วฮะ
อืม
แล้วอย่างละครล่ะคะ
ละครนะครับเราจะได้เห็นไหมครับ
แฟนๆจะได้
ละครเหรอฮะตอนนี้ล่าสุดก็แอบได้ไปคุยงานได้ไปคุยละครใหม่มาเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเป็นละครแนวไหนได้เล่นคู่กับใครบ้างเปิดกล้องเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คุยกับทางสถานีหรือผู้จัดเขาชูดเรามาแล้ว
อืม คุยกับ
ทางสถานีครับ
บทบาทที่จริงเก้าเราอยากจะเปลี่ยนอะไร character เป็นแบบไหนอะไรยังไงไหมถ้าตอนนี้คนละครมัน
บทบาทผมเหรอ ผมอยากลองเล่นหลายแนวนะผมเห็นรุ่นรุ่นผมเห็นล่าสุดผมก็เห็นแบบว่ารุ่นพี่หลายๆคนแบบว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยแบบว่า
อืม
เล่นบทพระเอกแบบ แบบว่าที่มันแบบว่าพระเอกมากๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอหลังๆมามันก็แบบว่ามีฉีกมากขึ้นเป็นพระเอกที่แบบว่ามันมีแบบภูมิหลังที่แบบว่าดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นอะไรก็น่าสนใจครับใช่ใช่มันผมรู้สึกว่ามันทำให้ บทละครเนี่ยมันดูแบบน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเพิ่มมากขึ้น แบบว่ามันสามารถดึงดึงดูดคนดูได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผม
แสดงว่าเราก็อยากเป็นพระเอกร้าย
ไม่นะแบบ
มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ขนาดร้ายแต่อาจจะแบบว่า รู้สึกว่ามีภูมิหลังหรือมีเรื่องเล่าแบบเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างปัจจุบันละครเนี่ยก้าวเรามองไงมันอาจจะเป็นแบบว่าเออถ่ายสั้นๆแล้วมันเป็นเหมือนโซเชียลมันกำลังมาบางคนอาจจะละครเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่ทีวีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ เฮ้ยผมว่ามันรู้สึกว่ามันดีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าบาง บางคอนเทนต์หรือแบบบางซีรีส์ที่เป็นแบบซีรีส์สั้นแบบห้าหกตอนอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ คนอาจจะแบบ
ผมรู้สึกว่ามันกลับสร้างแบบว่ากระแสให้กับคนดูได้มากแล้วก็แบบว่าทั่วโลกได้จริงๆเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันกระชับแล้วเนื้อเรื่องมันเข้มข้นหรือแบบว่ามันดูมีอะไรเอาจริงผมว่ามันเป็น
อืม โลกมัน
มันเป็นการบ้านของผู้จัดสมัยนี้ว่า บทบาทประเภทไหนหรือว่าคอนเทนต์ประเภทไหนที่คนเราติดตามกันหรือว่าแบบอะไรประมาณนี้ครับ
เออแต่แต่ของเก้าก็จะมีได้ติดตามกันตลอดเร็วๆนี้งานแสดง
ครับผม ครับผมเร็วๆนี้แน่นอนครับผมก็ถ้าแบบว่าถ้าไม่ผิดพลาดหรืออะไรก็เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับว่าเป็นละครแนวไหน ครับผม
โอเคขอบคุณเก้าครับอินเสิร์ตถ่ายรูปนะครับลูก
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ๆ
ครับ
Welcome to Star Society.